สวัสดีค่ะ เกียวซ่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการ Britania บางนา สุวรรณภูมิ วันนี้จะพามาชมบ้านแฝดที่ให้อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวค่ะ กับแบบบ้าน New Brompton ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร แถมเรายังมีพื้นที่สวนด้านข้างด้วยนะคะ โดยฟังก์ชันของบ้านจัดเต็มให้ถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว แถมยังจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าด้านในเป็นยังไง ตามมาดูเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะสัมผัสได้ถึงความโปร่งโล่งสบาย แถมมาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ทั้งหลัง รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ และเรายังมีประตูด้านข้างไว้สำหรับ take view สวนอีกด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ living area สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ ทำเป็นมุมพักผ่อนดูทีวีได้สบายๆเลยค่ะ เดินมาอีกหน่อยก็จะพบกับพื้นที่สำหรับทานอาหาร ที่ด้านข้างมีพื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์บาร์ เตรียมขนมและเครื่องดื่มได้ชิลๆ ถัดเข้ามาด้านในก็จะพบกับพื้นที่ครัว สามารถรังสรรค์ได้ทุกเมนูเลยค่ะ แถมเรายังมีครัวไทยด้านนอก เอาใจเหล่าแม่บ้านจะต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยค่ะ และที่บอกว่าเหมือนบ้านเดี่ยว เพราะที่นี่สิ่งที่ติดกันจะเป็นครัวไทย ที่ให้ feel เหมือนบ้านเดี่ยว สามารถเดินได้รอบบ้านเลยล่ะค่ะ ต่อไปเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ชั้นสองค่ะ จัดเต็มห้องนอนให้ถึงสามห้องเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอน Master Bedroom ขนาดใหญ่ สามารถวางเตียง King Size ได้อย่างสบายเลยค่ะ มาพร้อมกับมุม Walk-in Closet เอาใจสาวๆ กับห้องน้ำในตัว บอกเลยค่ะว่าส่วนตัวมากๆ และยังไม่หมดนะคะ เรายังมีมุมระเบียงใช้งานได้จริง ไว้สำหรับจิบกาแฟยามเช้าได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนไว้สำหรับน้องๆหนูๆ ให้ได้สร้างจินตนาการได้เต็มที่เลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนที่สาม สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานก็เลือกได้เลยค่ะ ที่สำคัญเรายังมี Home Automation อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็น Magnetic Sensor ที่ติดขอบประตูและหน้าต่าง ไอ ที Camera กล้องวงจรปิด สอง จุดที่สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้แบบเรียลไทม์ และ ยู เอส บี Outlet ที่เตรียมให้ทุกจุดสำคัญภายในบ้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบบ้านแฝดที่พามาชมในวันนี้ บอกเลยว่าฟังก์ชันครบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เรามาเป็นครอบครัว Britania ด้วยกันนะคะ